แม่
ตื่นเที่ยงคืนนี่โอ้ยอย่าบอกดีแตกไปดิ
สมบัติ
มันหวานค่ะ
ก็น้ำตาลายบ่
บะม่วงหวาน
หืมแซ่บ
เอาน้ำแต่
เอาน้ำมันน้ำมันน้ำมันน่าจะตก
น้ำตาแล้วไป
เอาไม่ต้องเอาบักร้าวบีบอยู่บ่
แม่ยังสมไหม
อืม สูตรฟินแลนด์ไปเนี่ย
อีหลี แมน
เอากินยังกันอ่ะ
เอาไม่อัดเอา
กับบักม่วง
อื
อ้าวเดี๋ยวน้ำลายแตกเลย
มอื
สูตรสูตรฟินแลนด์ไปเนี่ยโอ้ตาย
ม อืม ต้มยังอืม เอามือต้ม
อ้าวเดี๋ยวคิดเขียวเลย
มันแซ่บมาก
ผมส้ม
เอาให้ส้มเจ๊เจียวเจ๊เจียว โอ้ย
เบนไปไหนวันนี้
โอ้ยเจ๊เจียวเจ๊
เป็นว่า
เบน
เจ๊เจียว
เวอร์เวอร์
เบนไปเฝ้าบอส
อืม อืม
กินอะไรค่ะหนูกินไม่ได้หนูท้องไม่ดี
เจ็บแก้วมากเลย
อาบน้ำแปรงฟันมาแบบนี้เนี่ยแต่เด็กอยากก็เลยลงมากินด้วยเรา
แต่ฟันจะลอยเนี่ยฟิตเนสจะลอยเนี่ย
เออ
ท้องมันมาเนี่ย
ฟินอีก เป็นอาแซ่บพักว่าน้ำลายไหลไปสั่น
ประจำเดือนมาหรือเปล่า ประจำเดือนมาไหมเนี่ย
ยังไม่มาเลยแม่
พี่จับเบิ้ง
อืม ปัจจุบันสตรีหนึ่งเราคนบ่เป็นลอยงง
พี่น้องพี่น้องเห็นแล้วเข้ามาแอบแซบบ้าง
เออแอบแซบเนี่ยแอบแซบแอบสามคน
อืม
เวลาแอบแซบ
สี่คน
สมไหมเกี่ยวนะอืมมันต้องใส่มันห่วง เอฟซีมาก กับสาดสาดเดี๋ยวนี้คุณรถไปน้ำเด้อเพื่อนว่าไปเปิดกินน้ำเซเว่น
เลิศ
อืม
ผมไว้ปูกินเขา
คนน้ำลายไหลไปสั่น
เปรี้ยวมากอ่ะ เอาตะนุ่งไปกินน้ำมันเลย
ผมกินมาแล้วท้องไม่ดี
ของเราก็ดี
เออ
อาร์มผมทำดูดีมาก
สีใหม่บอกพี่น้อง
โอ้เออ
ผมสีใหม่นะฮะ
พรุ่งนี้มาทำผมให้
ยังไงแม่
แล้วนุ่งมาธรรมดาเหรอ เที่ยวไปนุ่ง
มือนไป ติดมุ่ง
สกลเดียไปงานศพแล้วก็เผาเสร็จแล้วก็ไปสกลต่อ
เราจะใส่เกี่ยวใส่กินกับหนังมาไปผมยัง
ใช่
ดีไหม
เออใส่ตู้อันมือใส่ใจมือนะแรง
ความนี้
โฮลา
ความนี้สามสามสุดเราซื้อมา
ซา
โอ้
เขาใส่สุดเก่า
โนเดคัส
คือใจหลายตัวแท้
โค ลัมเบีย
มามากินตำมะม่วงด้วยกันนะคะ
ครับ นี่อย่างนั้นวันไหนโคลัมบงโคลัมเบียบอร์เดอร์ไทยแลนด์ค่ะ
เราจะข้าวเยอะ
มากัมพูชาอีกอย่างนอกไทยแลนด์
เอาไปสิแต่เขาห้องน้ำเธอเดี๋ยวห้องแกอยู่
ละลิตาสวนเสน่ห์ไทยแลนด์
ฟังก็ดี เปรี้ยวสุดๆนะคะ very เปรี้ยว
เอาเปรี้ยวคำว่าอ่านภาษาฟินแลนด์หน่อย ครับ
โอ้มาเรื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวกินกันเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้คิดออกจะ
หนึ่ง
Google ก่อนนะคะ อ่าเปรี้ยวคืออ่าไอ้หนังวาเดี๋ยว
ก็บอกเชิญชวนมากินน้ำมันกันสิแม่อันแบบมาได้พี่น้องสิแม่มาวันวันไหน
เดี๋ยวก็ เอาเบิร์พี่น้องข้ามสุดท้าย
ตุเลตุเลซัวมาน
เอ อตู้แลตู้เล
มั่งงอมั่งงอนะ
เนาะ
บ่แม่บักงอแม่บักงวง
ว่าแม่ มั่งงอ
มั่งงออืม
เอาบักงอ เพิ่นก็ว่าบักงอ
มะม่วงนั่นแหละแต่ภาษาฟินแลนด์ว่า มั่งงอ
เออมังงอมันคือหัวงอกแท้มังงอ
อืม มั่งงอ
แซ่บ
นี่ นี่มันเนี่ย
นี่มินิน
รู้สึกว่าว่าเขาอันกีเหม็นพี่น้องเมืองเอารวยรู้สึกว่าเขากีเหม็น
ยังลีโอเนี่ย ลีโอมันอะไร
แปลว่าคน
โอ้ นี่มันเหม็นภาษา แปลว่าคนโอ้
อีมิเนน
นี่มินิน
อีเมน ไม่ได้หยาบคายนะคะเราเริ่มเริ่มต้นภาษาฟินแลนด์ด้วย
เออ
อีมิเนน
มาเดี๋ยวไปล้าง
อีมิเนน
เออ
ตายอีเหม็นมาจากอีเหม็น
อีมิเนน
โอ้
นี่น่ะสัวขี่ปลอม เอ๊ะ
ใจ ใจ อันนี้ที่ที่อยากเอามาหยอดเขานะ
อ่า สิไปไสกัน บอส
เอ๊ะเล่นขี่
อุ้ยเล่นขี้แล้วยังไม่แก่
คบเด็กสร้างบ้านค่ะ
ตั้งคิดแต่ไปซื้อใส่
นั่นมิน
ต้นตาลเนี่ย
อุ้ยเป็นขี้เดียเลยโอ้ย
เห็นว่าลิโอ
โอ้ยมันไม่มีกินนี่
ขี้แห้งเหรอขี้แห้ง
บอ
ปลามาจากที่
เย่
ขี้แห้ง
เย่ ต้องเตือนนั่นมาถุงตด
คุ้งต้น
ถุงตดเอาไปเลย
วันนี้จะพาบุกห้องน้องอันลีโอนะแล้วก็น้องห้องพี่น้ำว่าจะเปิดแอร์ทิ้งไว้หรือเปล่า
ซัมเมอร์ขอบคุณมันๆนะคะที่ที่ที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวขอบคุณที่ ที่
เป็นขี้ชะม
อุ้ย อะไรไปใส่
มาอ้ามเลย มาอ้ามเลย มาเอาเรื่องของชาบุกห้อง มาจะพาบุกห้องค่ะวันนี้
โอ้ใคร
เอาของใครดี เอาห้องใครดีครับพูดมาจะทำไปเลยเอาห้องน้องลีโอไหม
เกือบตก
ฮ่าเ
พระดังพระองค์ทรงเยี่ยมเยียนหา กินผู้กำพา วายพระธาตุพนม
มาจะไปดูห้องห้องแรก นี่ค่ะ
ปิดแอร์ไหมนี่
ปิดแล้วค่ะไม่ได้เปิด
จริงเหรอ
จริงจ้านี่เราเปิดแอร์เนี่ย ปิ๊บเออโอเคเปิดแล้ว นี่ ป๊อกกี้ปิดแอร์หรือยังปิดแล้วค่ะเพิ่งเปิด
จะรู้ไปซื้ออย่างเอามดแดงแล้วมาตึกมาตอมอีหยัง
อีกแล้ว
ฝุ่นมันเข้าไปข้างในเบิดมืออยู่เตียงออกมาด้วย
มันงูดิฮัน มอสร้างเอาช็อตมาขีด
หรือว่าทะลุไปห้องกล้องไว้อยู่หรือเปล่า
บอสไปไหนบอสมอหูขึ้นกันครับน่าอยู่ห้องแล้วนั่นน่ะมึงกับบ่รู้
เอาพี่เพชรเอียงไป
เอามาแบบ feel แบบ
โอ้
ไฟหัวเตียงแล้วก็นอนไอ้
ใส่ทิชชู
ถ้าหนูก็เห็นอะไรพอดี
ทิชชูอยู่ใส่
มามี่ถ้าหนูก็จะนอนตรงนี้นะฮะมันก็ต้องชีวิตพี่เบนตอนนอนตรงนี้
โอเค
แล้วก็ แง่กันใส่กำแพง
ไหนดูซิมีอะไรไหมนี่
ไม่มีว้า
อ้าว
ขี้แตก
เดี๋ยวช่วย
เอา
พี่แตก
สนุกขี้
พี่แตก
ขี้จนแห้ง
น่าจะน่าจะที่ช่วงขี้หยอดช่วงโปรโมชั่น โปรโมชั่นนะครับช่วงนี้
พี่แตก
ห้องน้ำที่เก็บทิชชู่หรือยัง
จะรู้ไปซื้อนี่ดิสิ
บอ
ซื้ออีหยัง
มีปอขออันอันนั้นนี้ขอปักเนี่ย
ซื้ออีหยัง
ขอปักเนี่ย
สรุปคือ
บอ
เออมานั่งมานั่งนั่ง
มาทำห้องมาดูห้องน้องลีโอนะฮะ
เรื่องอะไรหรอ ล็อกค่ะ
มาลองได้
ดูห้องน้องลีโอนะ
ขออนุญาตหรือยัง
ขออนุญาตน้องลีโอนะคะ อืม
ไม่มีอะไรเลย
ก็จะมีตุ๊กตูน
ให้ดูซิว่าปิดแอร์ยัง
น้องลีโอปิดแอร์เลยว่า ทำดีน้องลีโอ
โอ้ยกางเกงใครนี่
คาบอะ คาบอะไรนี่
อุ้ยกางเกงใครพี่ป๊อก
กับกางเกงก่อน
ใครมาอยู่กับน้องลีโอน้องลีโอไม่เคยซื้อกางเกงสีดำสักทีนะคะทุกคนนี่เป็นครั้งแรกที่เจอกางเกงสีดำที่น้องห้องลีโอ
นี่นะคะห้องน้องลีโอห้องเจ้าหญิงหลับอยู่
ลูก
เอาไปชิมเลยแล้วค่ะบ่ถือครับ
อุ๊ยมาหอดของกระคีแต่ได้เนาะ
กินขี้อะหนู ไม่เห็นว่าเหรอ
วันนี้กิน
เฮ็ดคือเหรอ
มาหนีมาหนีโอ๊ย
บอมันมันต้องสีแข็งกว่านี้
มาหนีขอสิผ้ามาหนีเรื่องมาติดตากล้องอย่างข่อยนี่
คนเมืองไหนได้เหรอลีโอเรียกว่าตรงรอยคนงงมาก
นี่
อันนี้ก็จะห้องพี่อาร์มพี่น้ำนะปิดแอร์ได้ยังพี่น้ำอ๋อพี่น้ำจะอยู่เปิดแอร์ปกตินะคะหันหน้ามาเร็ว
เขาอยู่ค่ะเขาก็เปิดแอร์เนี่ย
อะไร
บุกห้องพี่น้ำนะฮะ
อุ้ยทำไมเย็นจังปกตินะ
สวัสดีผู้ชมร้อยห้าสิบคนค่ะไม่ได้บูบี้
ปกตินะ
ไม่เย็นยังไงหนูยี่สิบองศาเซลเซียส
โอ้เป็นระเบียบมากทำดีห้องพี่อาร์มทำไมแบบแบบนี้ผ้าห่มนี่
กาแฟอยู่แล้วค่ะที่นอนน้องน้ำค่ะ
เอ อมีคราบอะไรไหมนี่
บอกเขาก็เห็นภาพก็หันนี่
มานี่ไม่นะมานี่ แล้วก็จะตกเป็นอะไร
คนเมืองหลายค่ะขนาดเที่ยงคืน
นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยว
เอาเบิ้งให้เบิ้งเบิ้ง
ออกไป
ให้เบิ้งเบิ้งก่อนเร็วๆ
เออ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 อ่ะ
อันนี้ฮะอันนี้ก็เราก็จะเรียงตามสีนะฮะอันนี้ก็จะเป็นโทนดำอันนี้ก็จะเป็นโทนเทาและอันนี้ก็จะเป็นโทนขาวนะฮะ
เออเอออ่ะ
เหมือนค่อยเลยนะนี่
โอ้ยกระสีก็สามคนหมดละแต่
น้องลีโอห้องพี่อาร์ม
สักบาท
ว่าจะซื้อก่อนจะซื้อ
ไปห้องพี่อาร์มบ้างโอเค
คอยก็ได้ซื้อคอยได้แถมมาก
จะซื้อสองร้อยบาท
ห้องพี่อาร์ตเหรอ
คอยแถม
บอสไปไหน
จะสองร้อยบาทค่ะจะ
เล่าแถม
บอสอยู่ห้องเหรอครับโอ้โหโมโหพูดกัน
นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรียงตามสีนะน้องอาจจะชอบแบบเรียงตามเสียสี่นะฮะ
นี เครื่องสำอ
เออ
อันนี้ใครให้นี่ใครให้นี่
าง
น้องลีโอเอาให้นะคะให้แต่กล่อง
อืม
โอ้
ใส่แว่นนะใส่แว่นได้ไหมขอได้ไหม